สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่บัวอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มาพบมาพ้อกับแม่บัว ชัย เดอะบัว JO2 Official ค่ะ มื้อนี้มาพ้อกันบ่ายๆ ค่อยค่ำค่อยลอยแลงเนาะพี่น้องเนาะ แม่บัวสิมีเรื่องดีอกดีใจมาบอกสู่ฟังค่ะ เป็นเรื่องที่แม่บัวได้ไปเบิ่งคลิปของพี่หนุ่ม ส.ทะเบียนเนาะ ก็ต้องขอบคุณเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ที่มีเรื่องดีๆ มาแชร์ให้ฟังเนาะ มีเรื่องดีๆ ของอีหล่ามาแชร์ให้ฟังพี่น้อง เป็นเรื่องประทับใจเกี่ยวกับพ่อวีค่ะ พ่อวีรพงษ์ พ่อวีรพงษ์เฮานี่ล่ะ เพิ่นที่เพิ่นได้ไปมีโอกาสได้ไปแสดงหนังคายอ้อเนาะ แสดงหนังคายอ้อกับบอสโจ ยมนินทร์ เพิ่นกะมีโอกาสได้พ้อกับอีหล่า แล้ววันนี้เมื่อวานนี้แม่บัวก็มีโอกาสดูคลิปพี่ ส.ทะเบียน พี่หนุ่ม ส.ทะเบียนนะ มีโอกาสได้ไปหลังเวที เป็นงานกาชาดของจังหวัดกาฬสินธุ์ใช่ไหม ถ้าแม่บัวจำไม่ผิดเนาะ วงไอ้ผู้ศิลปินผู้ไทยเพิ่นก็ไปทำการแสดงเนาะ พ่อวีเพิ่นก็ให้ความเมตตาสัมภาษณ์ ให้สัมภาษณ์เนาะ ก็เว้าถึงอีหล่า เว้าถึงว่าดีใจที่ได้ไปแสดงหนังภาพยนตร์เรื่องคายอ้อกับอีหล่า กับบอสโจเนาะ มีโอกาสได้แสดงภาพยนตร์ แล้วทีนี้พ่อวีก็พูดถึงเรื่องความประทับใจที่เว้าถึงอีหล่า ประทับใจในโตอีหล่า ว่าเป็นเด็กที่น่ารัก พูดได้ดีมากเลยค่ะ เข้าไปเบิ่งในคลิปพ่อ ในคลิปพี่หนุ่มเนาะ พี่หนุ่มสัมภาษณ์มาพ่อพูดว่า ไปเจออีหล่า เห็นแต่ในทีวี เห็นแต่ในโทรศัพท์ เห็นแต่ในข่าว แต่ยังไม่เคยได้เจอตัวจริง เพิ่งไปเจอตัวจริง แม่บัวก็ได้เบิ่งคลิปอยู่มื้อที่พ่อวีไปถ่ายภาพยนตร์คายอ้อวันนั้นที่คนที่มากันเยอะมาก 300 กว่าชีวิตเนาะวันนั้น พ่อวีก็นั่งเครื่องมาพร้อมกับน้องอุ๋งอิ๋งมาเจอกันที่สนามบิน แล้วก็มาที่ทำงานด้วยกัน แล้วก็ได้หยอกล้อกันว่า พ่อวีก็ได้เว้าเล่นว่า อันยอมโกนหัว อุ๋งอิ๋งสิให้เท่าใด สิให้ค่าตัวปู่เท่าใด พ่อเท่าใด ว่าซั่น บาดนี้อันงานนี้พ่อวีลงทุนมากเด้พี่น้อง น้องอุ๋งอิ๋งก็ฉลาดนะคะ ต้องคุยกับพ่อโจค่ะ นางจะเป็นคนแบบนี้ตลอด นางจะไม่ตัดสินใจอะไรโพเพเลยนะคะ นางจะเป็นเด็กที่ถามพ่อก่อน ถามแม่ก่อน ยกเรื่องการตัดสินใจนี่ให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ค่ะ อันนี้คือความประทับใจ อีกประทับใจที่แม่บัวเห็นมาตลอด แล้วก็พ่อวีเพิ่นก็ได้เว้าว่าประทับใจน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ประทับใจในตัวพี่หมอนอิง พี่ผู้ดูแลผู้จัดการที่ดูแล น้องอุ๋งอิ๋งเนาะเพิ่นดูแลได้ดีมากค่ะ อันนี้เราก็เห็นกันอยู่ทุกคนนะ ทุกคนเห็นกันหมด เรื่องพ่อวีเว้ามานี่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่แบบติดดิน ถ้าเป็นศิลปินที่ดังแล้ว ปานน้องเนาะ กะสิแยกอยู่ สิมีสัดมีส่วนอยู่ กะสิเป็นอีกแบบหนึ่งกะหลาย เพราะว่าพ่อเพิ่นเห็นคนมาหลายเนาะ เพิ่นกะบอกมันกะถืก เพิ่นเป็นปรมาจารย์ เป็นครูบาอาจารย์ เพิ่นเว้ามามันกะแม่นค่ะ มันกะถืก เพิ่นกะเห็นมาหลาย แต่ว่าเพิ่นว่าเห็นน้องอุ๋งอิ๋งนี่แบบเป็นเด็กแบบบ่ถือเนื้อถือโต เป็นเด็กที่วางโตดีมากเลยค่ะ เป็นเด็กที่วางตัวดีมาก แบบนี้ดังไปตลอดค่ะ ดังได้ดังดี ดังทนดังอยู่เนาะ แม่บัวก็ว่าคือกัน ดังอยู่ดังทน ดังไปเรื่อยๆ 5 ปี 10 ปี 20 ปี จนกว่าอีหล่าสิเมื่อยพุ้นละพี่น้อง แต่ว่าแม่บัวก็มาได้ยินที่พ่อวีพูดถึงพี่หมอนอิง มันก็เป็นจริง เวลาแม่บัวไปดูเนี่ย ไม่ว่าจะเดินไปไหน จะไม่ว่าจะทำอะไร พี่หมอนอิง น้องจะอยู่ในสายตาพี่หมอนอิงตลอด แล้วสายตาที่มอง ถ้าหมู่เจ้าไปเห็นพี่น้อง ถ้าหมู่เจ้าไปเห็น พี่หมอนอิงนี่พร้อมบวกตลอดนะ พร้อมบวกเพื่อน้องตลอด เห็นยิ้มยิ้มจังสั่นเด้อพี่น้องเด้อ ใจนางเด็ดมากเด้อ ถ้าใครจำไม่ผิดก็มีกรณีที่มีแฟนคลับดึง พี่หมอนอิงก็ดึงกลับ แล้วก็มีแฟนคลับที่แบบว่าจะมีเรื่องกันอยู่ที่ระยอง ครั้งหนึ่ง ตอนพี่หมอนอิงเข้ามาใหม่ๆ น้องเข้ามาปีแรก คือได้เห็นได้สัมผัสเด็กคนนี้ แล้วความที่น้องเป็นครูบาอาจารย์มาก่อน แม่ว่าพ่อโจเลือกคนแบบได้ดีมากๆ ตาแหลมมากๆ เลือกคนตาแหลมมาสอน เขาบอกว่าอยู่กับครู ครูดี ได้ครูดีก็ดีนะพี่น้อง ได้ครูดีก็ดี น้องอุ๋งอิ๋งได้ครูดี ดูแลทุกอย่างบนเวที กิริยามารยาท การพูดการจาอีหล่า เข้าหาผู้ใหญ่บ่เคอะบ่เขิน เมื่อคืนนี้ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปพ่อนนท์เนาะ เพิ่นไปสิไปรำบวงสรวง สิไปรำบวงสรวงก่อนสิงานสิเริ่ม อยู่ไอ้ศรีสะเกษนั่นล่ะ อยู่ศรีสะเกษ เป็นพระธาตุ พระธาตุนี่สร้างประมาณ 150 ล้านว่าซั่น พระอาจารย์เพิ่นก็นั่งคุยกับอีหล่าเนาะ ซ่อยกันเด้อ เพิ่นว่า อันนี้ เพิ่นเป็นเอ็นดูค่ะพี่น้อง สังเกตว่าอีหล่าไปอยู่ไสนี่ ผู้ใหญ่เอ็นดูเด้พี่น้อง แล้วอายุเกิน 70 80 เด้พี่น้อง แฟนคลับก็เป็นผู้ใหญ่ แล้วก็พระผู้ใหญ่ที่เป็นครูบาอาจารย์ เป็นพระอาจารย์ เป็นพระเกจิดังๆ เนี่ย สิเอ็นดูอีหล่า เห็นบ่พี่น้อง เห็นปู่เสือบ่ ปู่เสือนี่เอ็นดูอีหล่าคัก นำไปฮอดบ้านหาลังนี่ อีหล่าขึ้นบ้านใหม่เพิ่นก็นำไปดูไปแลไปปกปักรักษาลูกหลาน มีหยังเพิ่นก็เตือนก็บอกตลอด หลวงปู่เสือนี่เป็นพระองค์แรกที่เตือนอุ๋งอิ๋ง เรื่องการปฏิบัติตัวการวางตัว ถ้าใครได้เป็นแฟนคลับก็จะรู้เนาะว่าปู่เสือเพิ่นให้ความเอ็นดูอีหลาขนาดใด ก็เลยมีแต่เรื่องประทับใจ ประทับใจที่เรื่องที่พ่อๆแม่ๆได้เบิ่งคือกันนั่นล่ะ ได้อันมาฟังพี่หนุ่มสอทะเบียนนั่นไปสัมภาษณ์พ่อวีแม่บัวก็เลยมาคิดพ้อเรื่องต่างๆที่แบบบุญเป็นบุญเป็นบุญเป็นวาสนาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นบุญเป็นวาสนามาเจอกับพ่อโจแล้วก็มาเจอมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง มาเจอผู้เจียระไนดี มาเจอวงดี มาเจอที่อยู่ที่ดีแล้วก็เจอคนดีๆ การที่เฮาเจอคนที่ดี มันก็เฮ็ดให้ชีวิตเฮาดีขึ้นพี่น้อง คนที่ไม่ดีก็จะออกไปเขาเรียกว่าอะไรนะ บุญสัมพันธ์บ่พี่น้อง บุญสัมพันธ์ค่ะ บ่ต้องเว้าถึงน้องอุ๋งอิ๋งนะ ด้วยตัวทุกคนทุกคนเอ้ยทุกๆคนเนาะที่ใช้ชีวิตโดยประจำวันเนี่ย ถ้าศีลไม่เสมอกันก็จะคบกันได้ประมาณหนึ่งแล้วก็จะหายไปเลย แล้วก็คนที่คบด้วยกันเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นคู่ชีวิตกันเนี่ยศีลจะเสมอกันพี่น้องเป็นคนที่แนวทางเดียวกันทิศทางเดียวกัน ก็เลยมาเห็นพี่อุ๋งอิ๋งกับไอ้อุ๋งอิ๋งน้องอุ๋งอิ๋งกับพี่หมอนอิง ถ้าใครได้ไปดูหน้าเวทีให้ไปสังเกตนะคะ พี่หมอนอิงจะไม่ละสายตาจากน้องเลย เวลาน้องแสดงหน้าเวทีเนาะนางจะดูแลนางจะนั่งจ้องนางจะยิ้มตลอด ถึงนางก็ไม่ถึงไม่ได้ออก ก็จะมองตลอดไม่ได้คลาดสายตา ดูตลอดไม่พี่หมอนอิงพ่อยุทธเนาะจะดูแลบนเวทีตลอด แล้วก็เวลาออกฉากอาจจะมีน้องสามเขามาเบิงมาซอยดูแลอีกทีหนึ่งเนาะจังใดกะเป็นกำลังใจให้ดีอกดีใจเอาเรื่องต่างๆ มาสวนเสเฮฮาให้พี่ให้น้องฟังค่ะ เอาความภูมิใจความดีใจมาโซเลให้ฟังมาเว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะฟังแล้วกะอย่าลืมกดติดตามให้แม่บัวในเด้อค่ะ กดติดตามกดกระดิ่งติ้งติ้งให้ช่องเล็กๆของแม่บัวด้วยนะคะ กดทีเดียวเด้อละกดติดตาม อย่าไปกดสองเทียเด้อค่ะ กดสองเทียพอกันใช่ป่ะ <laughs> กดครั้งเดียวนะคะ กดติดตามครั้งเดียว กดสองเทียมันกดออกได้พี่น้อง ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาติดตามช่องเล็กๆ ให้แม่บัวชัยเดอะบัว JO2 Official สวัสดีจ้า